ที่เพื่อนๆเห็นเป็นกิ่งก้านเยอะๆนะครับนี่ก็คือต้นกุ่มนะครับต้นกุ่มบกนะครับ
กลมไม่ใช่กลุ่ม
ภาษากลางก็เรียกกุ่ม ภาษานี้ก็เรียกกลม กุ่มบกนะครับ ทำการเก็บดอกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้อายุเป็นร้อยปีได้นะครับ ดูแล้วเป็นต้นไม้ที่แปลกประหลาดนะครับเป็นกิ่งก้าน ส่วนต้นนี้ก็ยังมีดอกเหลืออยู่บ้างนะครับ ดอกที่เห็นอยู่บนยอดเอาไว้ ทำพันธุ์นะครับเพื่อ ทำการติดผล จะได้เก็บเมล็ดมาเพาะนะครับ ส่วนใหญ่เมล็ดก็ไม่ค่อยเหลือหรอกครับเพราะว่ามีกระรอกมากินหมดนะครับ เนี่ยดอกก็เหลือนิดๆนะครับ เอาไว้ทำพันธุ์ตัวนี้ สวยงามนะครับ ดูแลเป็นศิลปะมาก กิ่งก้านสาขา เหมือนเหมือนต้นไม้กลับหัวนะครับรากอยู่ข้างบน แต่ก็สวยงามดีนะครับแปลกดี หลังจากที่เก็บดอกหมด ก็จะมีใบใหม่ขึ้นมา ใบใหม่พวกนี้ครับถ้าเป็นยอดอ่อนอย่าเก็บไปดองนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บไปดอง ปีหน้าเขาจะไม่ติดดอกนะครับ เพราะว่าใบพวกนี้มัน จะทำให้เกิดดอกในปีหน้านะครับ กุ่มบกนะครับเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับชอบอยู่ริมน้ำ คล้ายๆกับ กุ่มน้ำนะครับแต่กุ่มน้ำลักษณะดอกและใบเขาจะใหญ่กว่านะครับกุ่มน้ำใบเขาใหญ่เรียวยาว ดอกก็จะแข็ง ถ้ากุ่มบกดอกก็จะเล็กกว่าดอกก็จะนิ่มกว่า เวลาที่เราเอาไปดองนะครับทำเป็นดอกกุ่มดอง เขาชอบดูที่แดดหรือว่าที่ร่มรำไรนะครับ แต่ที่แดดจะดีกว่าเขาจะออกดอกเยอะกว่านะครับ ช่วงแรกต้นกุ่มจะโตช้า แต่พอเขาเริ่มผ่านสิบปีขึ้นไปนะครับเขาก็จะโตเร็วนะครับ ต้นนี้ก็โตขึ้นเยอะนะครับอยู่ในดงผักกูดนะครับเนี่ยครับผักกูด ผมปลูกไว้ในดงผักกูดแล้วก็มีสละอินโดด้วยใกล้ๆกันนะครับ